ตัวคุณเนี่ย คือดาวพระศุกร์นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้ ฉันมาอยู่ที่ราศีมีนอ่าแล้วก็อยู่นานหน่อยเฮ้ยแต่ต้องเดี๋ยวก่อน ไปอยู่ที่มีนน่ะ ราศีมีนคืออะไรของราศีพฤษภล่ะนะ ก็ต้องบอกว่าที่ราศีมีนเนี่ยคือภพลาภะนะนะลาภะ ลาภะแปลว่าอะไรก่อนลาภะแปลว่าลาภผลครับเฮ้ย ฟังแล้วดูดีอ้าวดูดีสิลาภผลนะลาภะผลประโยชน์ลาภะลาภผลนะนะ ฉันไปอยู่ในภพลาภผลฉันไปอยู่ในเรื่องของผลประโยชน์นะนะฮะ ทีนี้ คงจะดีมีน้อยเลยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้อ้าวทำไมอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ล่ะไม่เป็นอย่างนั้นล่ะก็เขาอยู่ลาภะนะต้องเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพฤษภนะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนเมษายนนะครับ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวประจำตัวท่าน คือดาวศุกร์นี่ครับเลขหกไทยนี่นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่ราศีมีนนะครับและขอบอกว่าไม่ได้เพิ่งมาอยู่ด้วยนะครับอยู่มาตั้งแต่มีนาแล้วล่ะ <laughs> อยู่มาตั้งแต่มีนาแล้วนะฮะเมษาก็ยังอยู่ครับนะและพฤษภาก็ยังอยู่เพราะว่าพระศุกร์เนี่ย มีเหตุให้เดินถอยเรียกว่าเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวแถวราศีมีนนะครับเหมือนกับพระพุธเนี่ยพระพุธตอนนี้ก็ถอยหลังอยู่ครับ ในเดือนเมษาเนี่ย น่าจะประมาณวันที่ วันที่สิบหกมีนานะฮะสิบหกมีนาเนี่ยพระพุธเนี่ยจะยกมาสู่ราศีกุมนะครับแล้วก็สิบเอ็ดเมษายกกลับมาสู่ราศีมีนเพื่อจะเดินหน้าไปราศีเมษแต่ก็อีกหลายวันนะเท่ากับว่า เราทายเดือนเมษายนเนี่ย สิบเอ็ดเมษาแถวแถวสงกรานต์นะใกล้ๆสงกรานต์แล้วพระพุธก็จะมาอยู่ที่ราศีมีนนะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าอะไรเป็นยังไงเพราะว่า ศุกร์เอยพุธเอยเนี่ย นะมีเหตุเดินหน้าถอยหลังนะฮะมีเหตุเดินหน้าถอยหลังทำให้อยู่แถวแถวเนี้ยนานกว่าปกตินะแต่นานอย่างไรก็แล้วแต่ ทั้งพระศุกร์และพระพุธเนี่ยอยู่ห่างจากพระอาทิตย์ได้ไม่มากหรอกครับยืนยันครับนะไม่มีฮะพระอาทิตย์อยู่ที่เมษนะ พระพุธเนี่ยต้องอยู่ที่มีนหรืออาจจะอยู่ที่กุมอ่าพระศุกร์เนี่ยก็เหมือนกันฮะอาจจะเดิน อยู่ทับกันอยู่หลังนิดนึงอยู่หน้าหน่อยนึงได้แต่ไม่มีคำว่าอาทิตย์เล็งพุธเล็งศุกร์อันนี้เราไม่มีแน่ละเป็นไปไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะเขาจะต้องอยู่ใกล้ๆกันนะฮะทั้งศุกร์พุธอาทิตย์ห่างกันได้ไม่มากคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยห่างกันได้ไม่เยอะหรอกนะ ทีนี้ ตัวคุณเนี่ย คือดาวพระศุกร์นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้ ฉันมาอยู่ที่ราศีมีนอ่าแล้วก็อยู่นานหน่อยเฮ้ยแต่ต้องเดี๋ยวก่อน ไปอยู่ที่มีนน่ะ ราศีมีนคืออะไรของราศีพฤษภล่ะนะ ก็ต้องบอกว่าที่ราศีมีนเนี่ยคือภพลาภะนะนะลาภะ ลาภะแปลว่าอะไรก่อนลาภะแปลว่าลาภผลครับเฮ้ย ฟังแล้วดูดีอ้าวดูดีสิลาภผลนะลาภะผลประโยชน์ลาภะลาภผลนะนะ ฉันไปอยู่ในภพลาภผลฉันไปอยู่ในเรื่องของผลประโยชน์นะนะฮะ ทีนี้ คงจะดีมีน้อยเลยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้อ้าวทำไมอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ล่ะไม่เป็นอย่างนั้นล่ะก็เขาอยู่ลาภะนะต้องเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ดาวที่มาอยู่เนี่ยดาวจรที่เราเห็นเนี่ย เราต้องดูก่อนนะบริบทเนี่ย เข้ามาอย่างไรอะไรคือบริบทบริบทก็คือมาดีมาร้ายนี่แหละครับนะคือคุณจะให้ลัคนาราศีพฤษภทุกคนเข้าแถวดีงามเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ครับและก็ต้องบอกว่าจะให้พฤษภเข้าแถวแย่หมดเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะแต่ละคน ก็มีเขาเรียกว่าอ่ามีจุดทำนายที่แตกต่างกันครับ นะอย่างเช่นอ่ะง่ายๆดาวจรเนี่ยบริบทเขาว่ายังไงอ่ะอะไรคือบริบทครับมีหลายศาสตร์เข้ามาร่วมพิจารณาได้แต่มีอยู่ศาสตร์หนึ่งอยากจะแนะนำก็คือวิชาทักษะครับนะวิชาทักษะเนี่ยประกอบด้วยแปดทักษะทักษะเนี่ยประกอบด้วยแปดอย่างก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินีครับนะเจ็ดในแปดส่วนบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีเจ็ดในแปดส่วนเนี่ยเป็นทักษะที่อืมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอ่าเมื่อพระศุกร์คุณ ทักษะเข้ามาดีเหมือนกับเฮ้ยเขามาดีเมื่อบริบทมาดีเราก็อยากจะทายดีให้กับคุณซึ่งมันทายได้ด้วยสิอย่างนี้เป็นต้นฮะนะเมื่อบริบทมาดีมาอยู่ในพระอาลาภะลาผลเหมือนกับ คุณเนี่ยมีสิ่งดีๆอะไรเกี่ยวกับลาภกับผลครับโอ้โหอันนี้ถูกใจชะมัดญาติเลยนะและอย่าลืมนะ ดาวลาภผลที่เป็นเจ้าเรือนราศีมีนคือพระฤหัสบดีวันนี้ก็ทับดวงชะตาคุณอยู่ โอ้โหเต็มเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยฮะหากพระศุกร์ดีงามเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเรื่องผลประโยชน์ นะฮะเรื่องทรัพย์สินลาภะคืองอกเงยอ่ะ งอกเงยขึ้นมาอ่างอกเงยคุณมีเหตุให้ทรัพย์สินงอกเงยขึ้นมานะครับและผลประโยชน์เนี้ยก็มาทับรักเรียกว่าได้กันไปเต็มเต็มแต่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 คนบางคนเขาเนี่ยทักษะแม่ จังหวะจะโคนพอดีเลย พระศุกร์กลับเป็นกาลีซะนี่ ทีนี้ล่ะ กาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะเท่ากับว่าพอตกลาภะปุ๊บเนี่ย เฮ้อ เมื่อกี้ ทักษะเขาดีๆกันเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์นั้นไปพอกาลกินีตกลาภะเหมือนกับตีลังกากลับเลยฮะแทนที่จะได้ผลประโยชน์ครับเปล่าครับมีกาลีสถิต ระวังเกิดความเสียหายด้านลาภผลที่มีอยู่นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับและดาวลาภผลก็มาทับลัคแสดงว่าอะไรฮะ โดนแน่ๆ นี่ผมไม่ได้ทายลายนะต้องทายอย่างนี้นะครับเพราะอะไรฮะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยเห็นยัง นอกจากดาวจรที่มีทักษะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือดาวเดิมครับฉันเกิดมาดาวฉันเป็นอย่างไรอ่าตรงนี้ก็สำคัญร่วมด้วยนะทีนี้เราจะมาทายบอกว่าดีร้าย เราทายไม่ได้นะเพราะอะไรฮะโจทย์ไม่ครบ คำตอบที่ถูกต้องต้องไม่มีครับยืนยันครับ นะโจทย์ครบคำตอบที่ถูกต้องมีได้ครับจะมีได้แบบว่าได้ร้ายหรือได้ดีก็อีกเรื่องต่างหากด้วยนะฮะนะฮะ คือดาวเดิมเนี่ยเกิดมาอย่างไรก่อน นะหากคนบางคนเขาเกิดมาเนี่ย เขาไม่ได้เลวร้ายอะไรเรื่องผลประโยชน์อ่าลาภะไม่ได้เลวร้ายอะไร เหมือนกับแสดงว่าเขามีจุดที่เข้มแข็งในส่วนนี้ ต่อให้ดาวศุกร์เป็นกาลีคนคนนั้นไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ครับเดือดร้อนนะเดือดร้อนแต่ ไม่พังหรอกนะเออใช้คำนี้ ยังไงฉันก็ไม่พังหรอกเพราะอะไรฮะ ชะตาเดิมฉันดีเข้มแข็งดีนะเหมือนกับการเงินเข้มแข็งเนี้ยมีดาวมาให้ร้ายทางการเงินคนคนนั้นเดือดร้อนได้นะครับแต่เขาไม่พังหรอกฮะเขาจะมีทางแก้ของเขาอ่ะเสียไหมเสียแต่ไม่หมดหรอกไม่ล้มหรอก เหมือนกันฮะบางคนคู่ครองเกิดมาเป็นไงเข้มแข็งชะมัดญาติเลย มีดาวร้ายมายังไงฉันก็ไม่เลิกลากันหรอก อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะดาวร้ายมาอาจจะทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งกันได้แต่เดี๋ยวก็ดีกันอ่ะแต่บางคนเกิดมาดาวคู่ครองเสียหายตั้งแต่เกิดเนี้ย ดาวร้ายผ่านมาฟิวโอ้โห ตีกันยกใหญ่ทะเลาะกันยกใหญ่แม่เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านซะอย่างนั้น นั่นน่ะเขาเรียกว่าเดิมว่ายังไงจรว่ายังไงซึ่งเรามาทายอย่างจรจรเนี่ย ก็ต้องดูว่าเดิมเขาเป็นยังไงด้วยนะนะเดิมเขาเป็นยังไงด้วยนะแต่ทีนี้เรามาทายจรเราก็ว่ากันจรจรนี่แหละนะ ก็ต้องดูพระศุกร์ก่อนนะดูจรนี่ วันนี้เดี๋ยวเราดูได้นะวันนี้เดี๋ยวนี้ดูทักษะหน่อยเอ้ยฉันไม่ใช่หมอดูแล้วฉันจะดูทักษะได้ไงไม่ยากครับ ท้ายคลิป ผมมีวิธีการหาทักษะให้คุณ นะ ไปมันจะเป็นลิงก์ขึ้นมาเลย pop-up เด้งมาดึงการหาทักษะคุณก็จิ้มเข้าไปดูเอาแล้วคุณก็จะรู้ว่าอ๋อ ในเดือนเมษาเนี่ย พระศุกร์คุณน่ะ ท่านว่าอย่างไงฮะท่านบริบทท่านมาอย่างไงหากมาดีแสดงว่า ยังไงเสียมันก็ต้องมีจุดดีงามเรื่องผลประโยชน์เรื่องพาอาเรื่องลาภผลให้กับฉันน่ะ ทายได้อย่างนั้นครับ นะแต่แม่โชคร้ายจัง พระศุกร์เกิดเป็นกาลกินีขึ้นมา เดือดร้อนกันบ้างแหละนะทีนี้ก็ต้องอย่างที่บอกฮะก็ต้องดูดาวเดิมว่าจุดเดิมคุณเข้มแข็งมาถ้าเข้มแข็งไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ครับเดือดร้อนได้แต่ว่าไม่พังหรอกครับแต่ถ้า จุดเดิมไม่เข้มแข็งเท่าไหร่แม่ ได้เดือดร้อนกันหน่อยละก็หาทางแก้กันไปเดี๋ยวก็ผ่านพ้นครับเพราะยังไงพระศุกร์ก็ต้องเดินหนีไปวันยังค่ำละครับ นะฮะเดี๋ยวทักษะก็ต้องเปลี่ยนด้วยอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะทีนี้ พระศุกร์เนี่ย นอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย พระศุกร์ยังมาจากราศีตุลด้วยสินะที่ราศีตุลเขาคือใครฮะเขาคืออริครับ นะเขาคืออริอะไรเหลืออริแม่ฟังแล้วไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่คำพูดนี้ <laughs> นะฮะ อริคือปัญหาอุปสรรคอริคือภาระหนี้สินครับนะมาอยู่ในภพลาภะขึ้นมาเหมือนกับ สมมติพระศุกร์ดีเงี้ยเอ้ยแล้วมีอริด้วยอ่ะฮะ แสดงว่าอะไรฮะ ถ้าพระศุกร์ดีถึงจะมีอริอยู่บอกได้เลยฮะ ยังไงคุณก็ต้องได้ลาภผลนี้ครับ แต่ว่าช่วยแก้ปัญหาไงปัญหาอุปสรรคไงช่วยแก้ก่อนที่จะรับลาภผลนี้ไปอ่ะ ช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนได้ไหมฮะแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันนะปัญหาของคุณนี่แหละ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนสิ แล้วค่อยหยิบไปอย่ามีเงื่อนไขหน่อยอ่ะขออริไงขอมีเงื่อนไขหน่อยก่อนหยิบอ่ะแก้ปัญหาก่อน แต่หากพระศุกร์เป็นกาลีอรินี่จะร้ายกาจขึ้นมาทันทีเลย นะฮะร้ายกาจร้ายยังไง เกิดปัญหาเรียกว่าทายกันเต็มปากเลย เกิดปัญหาเรื่องผลประโยชน์ที่มีอยู่ ผลประโยชน์ที่มีอยู่มันมีปัญหาแล้วละ ระวังให้ดี นะปัญหาเนี้ยอาจจะหนักหนาสักหน่อยนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะแต่ถ้าแต่ถ้า เป็นกาลีเนี่ยแต่ชะตาเดิมเข้มแข็งเนี่ย อ่าชะตาเดิมเข้มแข็งเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมันจะคือ เดิมอะเข้มแข็งอย่างที่บอกอะจรมาทำร้ายยังไงก็ช่างเหอะ มันไม่ทำให้คุณล้มหายตายจากไปได้หรอกครับทางทางผลประโยชน์นะนะยังไงเดี๋ยวฉันก็ลุกขึ้นมาได้อะ อย่างนี้เป็นต้นแต่ละฮะอาจจะแก้ปัญหาหนักหน่อยเออ แต่ถ้าชะตาเดิมอ่อนแอซะหน่อยอันนี้น่าเป็นห่วงนะเดิมก็อ่อนแอเหมือนกับไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วก็ไปอยู่ใน กลุ่มที่เป็นเชื้อโรคเงี้ยคุณก็ติดหวัดได้ง่ายอ่ะเออประมาณอย่างนั้นแหละ นะครับนะ อย่างอย่างที่บอกอะในเดือนเมษาเนี่ยพฤษภเนี่ย ดูดาวศุกร์เป็นหลักหน่อยนะฮะบริบทท่านเป็นอะไรมาเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นทั้งปัญหาอุปสรรคแล้วเขาก็เป็นตัวคุณด้วยแล้วว่าอยู่ในภพผลประโยชน์ด้วยแสดงว่าในเดือนเมษาเนี่ย เรื่องผลประโยชน์คุณเนี่ยคุณคุณคนนั้นน่ะ นะ ยังไงเสียต้องมีปัญหาให้แก้ล่ะ แต่แก้แล้วรับผลประโยชน์ไปหรือแก้ ให้มันเหมือนเดิมไม่ได้แก้ให้ดีขึ้นนะ แก้ให้มันเหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้นครับทีนี้ตัวคุณก็อยู่กับพระพุธใครเหรอพระพุธ พระพุธเป็นใครฮะพระพุธของราศีลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพระพุธคุณคือมิถุนฮะพบการเงินอ้าว การเงินมาสู่ลาภะนะนะถ้าพุธไม่เสีย ศุกร์ก็ไม่เสียอันนี้เรียกว่าผิวปากเลยถึงจะมีอาลิอาลิก็อาลิเหอะดิฉันจะแก้ปัญหาของฉันได้นะ เงินทองมาสู่ลาภะเนี่ยนะ ลาภะแปลว่างอกเงยไงอย่างที่บอกอะเฮ้ย เกณฑ์เนี้ยเป็นเกณฑ์ดีที่ลัคนาราศีพฤษภคนคนนั้นน่ะคนคนนั้นน่ะ นะก็ ศุกร์เขาไม่เสียพุธเขาไม่เสียนี่ฮะ คนคนนั้นเนี่ยเงินทองหรือผลประโยชน์เรียกว่างอกเงยดีเลยแหละ งอกเงยดีเลยแหละและพระพุธจะถอยมาสู่ราศีกุมเนี่ย พบกรรมะ กรรมคือการกระทำกรรมะสิ่งที่ฉันจะกระทำงานที่ฉันทำแสดงว่า งานที่อยู่ในช่วงนี้หรือสิ่งที่คุณทำในช่วงนี้ นะครับขณะที่พุธถอยมาอยู่ที่กุมเนี่ยนะวันที่สิบหกมีนาและจะเดินเข้าไปสู่ราศีมีนอีกครั้งในเดือนเมษาเนี่ยก็ต้องบอกว่า เหมือนกับมีเหตุอะไรให้ทำทางการเงินแล้วล่ะ ร่วมพระเสาร์ด้วย ร่วมพระเสาร์พระเสาร์คือใครพระเสาร์มาจากมังกรพบสุภะครับเอออันนี้สุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับสุภะแปลว่าทางไกลครับเท่ากับว่า ในส่วนดีก่อนหากพระเสาร์ก็ไม่เสีย พระพุธก็ไม่เสียอ่าเสาร์ก็ไม่เสียพุธก็ไม่เสียเรียกว่า อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำชู เรื่องเงินเงินทองทองแก่คุณหรือไม่ก็ต่างถิ่นแดนไกล นำความสำเร็จทางการเงินมาให้คุณเอ๊ะความสำเร็จมาจากไหนสุภาพแปลว่าความสำเร็จด้วยนะนะเท่ากับว่า ในช่วงเมษาเนี่ย พฤษภเนี่ย นะศุกร์ไม่เสีย พุธฉันก็ไม่เสียพระเสาร์ฉันก็ไม่เสียอ่านะพระเสาร์ฉันก็ไม่เสียนะ เท่ากับว่า คุณเนี่ยเป็นเกณฑ์ดีของพฤษภพฤษภเนี่ย ผมพูดมาหลายคลิปแล้วเพราะอะไรฮะเหมือนกับเขามีดาวการันตีอยู่อะ พระฤหัสบดีนี่ครับ การันตีอยู่นะลาภะทับลักษณ์ เรียกว่าโอ้โห สุดยอดเลยเรียกลาภะมาทับลักษณ์ทับกันเป็นปียาวนานขนาดนี้รับทรัพย์กันบ้างแหละนะฮะรับทรัพย์กันบ้างแหละและในช่วงที่ พระศุกร์เอ่ยพระพุธเอ่ยเนี่ยนะฮะโคจรแบบเนี้ย นะฮะถ้าถ้าดีนะ ถ้าดวงดาวบริบทไม่เสียหายอะไรนะนะคืออาทิตย์อาจจะเสียอังคารอาจจะเสียจันทร์อาจจะเสียแต่ ราหูศุกร์พุธเสาร์พฤหัสต้องไม่เสียอาอาจจะไปเสียที่จันทร์อาทิตย์หรืออังคารอ่าอาจจะไปเสียตรงนั้นแต่ที่ตรงอื่นนะ เท่ากับว่าพฤหัสราหู ศุกร์พุธเสาร์ไม่เสียบอกได้เลยนะพฤษภคนนั้นน่ะ รับทรัพย์เต็มๆ เพราะอะไรฮะการเงินก็อยู่ลาภะถอยมาฮะถอยมาทำไมฮะถอยมากรรมะเพื่ออะไรกรรมะคือการกระทำไง ฉันได้กระทำการอะไรบางอย่างหรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานชิ้นอะไรให้เป็นชิ้นใหญ่อะ แล้วคุณทำสำเร็จ มีความสำเร็จด้วยเนี่ย คุณได้ รับเงินรับทองหรือ เรียกว่า ได้ผลประโยชน์อะทางหนึ่งทางใดอะเต็มเต็มเลยผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณนะอ่าพูดง่ายๆพฤษภเนี่ยในเดือนเมษาเนี่ยนะพูดง่ายๆ อย่าให้พระรหัสราหูศุกร์พุธเสาร์เสียหายถ้าสี่ห้าองค์นี้ไม่เสียนะ อาจจะไปเสียที่จันทร์อาทิตย์อังคารค่อยว่ากันมันต้องมีเสียอยู่แล้วทักษะต้องมีกาลีสถิตอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเฮ้ยอย่าสถิตที่อาทิตย์จันทร์กับอ่ะอย่ามาสถิตที่พระรหัสราหูศุกร์พุธเสาร์นะอ่ะ ห้าองค์นี้ถ้าไม่เสียพฤษภคนนั้นน่ะถ้าไม่เสีย ผู้หลักผู้ใหญ่จะ อำนวยความสะดวก เรื่องงาน เรื่องเงิน ให้กับคุณครับ อันนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ดีมากด้วยนะทีนี้ เรามาดูดาวอาทิตย์กันอาทิตย์ของลัคนาพฤษภเป็นอะไรครับนะ มาจากสิงห์ครับพันธุครับนะ วันนี้เดี๋ยวนี้คือหลังสงกรานต์เนี่ยนะอาทิตย์เนี่ยต้นต้นเดือนเนี่ยเขายังอยู่ที่มีน แต่หลังสงกรานต์นะ แถวแถวสิบสาม สิบสี่เนี่ยผมจำไม่แม่นสิบสาม สิบสี่เนี่ยแถวแถวเนี้ยมาอยู่ที่เมษแล้วนะพอมาอยู่ที่เมษเป็นไง พอมาอยู่ที่เมษ นะครับ ที่เมษเนี่ยคือภพ วินาสนะนะเห็นไหมเมื่อกี้คุยดีๆอยู่ทุกอย่างต้องมีลายครับทุกอย่างต้องมีลาย คุณอาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้งานทำผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานอะไรให้หรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบผลประโยชน์อะไรให้คุณได้ตรงนั้นไปแต่แต่พันธุมาสู่วินาสนะวินาสนะเนี่ย มันคือวินาศอะครับนะฮะแต่วินาศทายดีได้นะนะ เดี๋ยวจะทายให้ฟังว่าดีอย่างไรร้ายอย่างไรนะนะฮะ อาทิตย์คือพันธุพันธุแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว เป็นหลักทรัพย์ก็จะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์ครับนะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์ครับเท่ากับว่ามาอยู่ในวินาสนะเนี่ยถ้าบริบทอาทิตย์คุณไม่เสียพูดได้เลยถ้าบริบทอาทิตย์คุณไม่เสีย พันธุมาอยู่วินาศนะเนี่ยมันทายดีได้นะผมบอกให้ นะเพราะว่าวินาศนะมันแปลว่าเบื้องหลังเบื้องหลังจัดเก็บก็แปลว่าเบื้องหลังเหมือนกันนะครับนะเหมือนกับเฮ้ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมอบผลประโยชน์ให้อ่ะ บางทีอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเขาให้บ้านให้ที่ให้ยานยนต์คุณไหมล่ะ หรือให้ทรัพย์สินอื่นใดกับคุณไหมล่ะแล้วคุณก็มาจัดเก็บไว้ อย่างนี้เป็นต้นครับแต่หากพระอาทิตย์คุณเกิดเป็นกาลีขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าแม่ แม่ ก็ยังได้เหมือนเดิมอ่ะอ่าตรงอื่นถ้าอาทิตย์เป็นกาลีตรงอื่นต้องไม่เสียนี่ต้องอย่าลืมนะคุณคุณต้องได้ตรงนี้นะอย่าลืมคุณต้องได้ตรงนี้นะ นะแต่อาทิตย์เป็นกาลีขึ้นมา อาจจะเรียกว่าเขาให้ผลประโยชน์ให้กับคุณก็จริง แต่มีเงื่อนไขหน่อยอ่ามีเงื่อนไขหน่อยเงื่อนไขตรงไหนฮะเงื่อนไขตรงพันธุนี่แหละนะเขาอาจจะ สมมติสมมตินะสมมติให้บ้านมาหลังหนึ่งให้ที่ดินมาแปลงหนึ่งให้รถมาคันหนึ่งสมมตินะ อาจจะให้อย่างอื่นได้ด้วยนะแต่เนี่ย ให้อย่างพันธุก่อน นะ อย่าลืมว่าพระศุกร์เนี่ยที่บอกว่าอาลีอาลีช่วยแก้ปัญหาหน่อย นะอาทิตย์เป็นกาลีคุณอาจจะแก้ปัญหาที่อาทิตย์นี้ก็ได้ เช่น เพราะอาลีมันแปลว่าภาระหนี้สินร่วมนะอย่าลืมนะฉันให้บ้านมาหลังแต่บ้านเนี้ยโฉนดยังอยู่อะในกอไก่เนี้ยบ้านหลังเนี้ยโฉนดยังอยู่ธนาคารนี้นะอ่าที่ดินเนี้ยอยู่กับกอไก่นะนะหรืออยู่กับธนาคารนะรถก็เหมือนกันอยู่กับกอไก่นะอยู่กับธนาคารนะเหมือนกับ ให้ทรัพย์มาทรัพย์นั้นอาจจะติดภาระหนี้สินอะไรบางอย่างหรือเปล่าล่ะ อะไรไงไปแก้ปัญหาหน่อยสิ อืมจะไปกู้ต่อหรือว่าหาเงินไปปิดเพื่อเอาทรัพย์นั้นมาก็ได้อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมมันมีความแตกต่างกันนะทีนี้เรามาดูอังคารกัน อังคารเป็นใครอังคารคือเจ้าเรือนวินาสนะนี่แหละนะวันนี้เดี๋ยวนี้มาสู่ที่กรกฎภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าอะไรฮะติดต่อสื่อสารครับ <laughs> นะเห็นไหม แสดงว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีเกณฑ์อาจจะต้องติดต่อสื่อสารอะไรอะไรให้กับคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว หรืออาจจะมีการติดต่อสื่อสารเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์เป็นเหตุก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้อังคารเนี่ยยังมาจากพิจิกด้วย พิจิกเป็นใครอ่ะพิจิกอ่ะฮะพิจิกเป็นใคร พิจิกเนี่ยนะครับเขาคือเจ้าเรือน ปัตตนิฮะ ปัตตนิแปลว่าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะ แสดงว่าไอ้ที่คุณไปติดต่อเนี่ย ให้ไปติดต่อกับคู่สัญญาคนคนนี้นะหรือองค์กรนี้นะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะถ้าอังคารดีงามก็การติดต่อเนี่ยราบรื่นดีแต่ถ้าอังคารเป็นกาลีการติดต่อในครั้งนี้ มันคงจะมีอุปสรรคขวางอยู่อะไรบางอย่าง คุณอาจจะต้องเรียกว่าไงแก้ไขได้ได้ยากขึ้นอ่ะแต่แก้ได้นะแก้ได้นะแต่แก้ยากจังแต่ก็แก้ได้ฮะเหนื่อยหน่อยแต่ก็สำเร็จดีอย่างนี้เป็นต้นครับทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองของลัคนาราศีพฤษภกันคู่ครองคุณก็ดาวอังคารนี่แหละ นะดาวอังคารนี่แหละเราคุยเรื่องคู่ครองอย่างเดียวนะ คู่ครองคุณมาสู่สหัชชะครับนะสหัชชะครับในช่วงที่อังคารเนี่ย มาสู่กรกฎเนี่ย นะในเดือนเมษายนเนี่ย เหมือนกับ ลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์จะต้องติดต่อสื่อสารกับคู่ครอง มากกว่าปกติครับนะนะติดต่อสื่อสารคู่ครองมากกว่าปกติหรืออาจจะเรียกว่า คุณมีเกณฑ์จะไปไหนมาไหนแล้วแล้วอะไรฮะแล้วบังเอิญ เจอเขาซะนี่ ถ่ายได้เต็มปากนะ นะนะครับเหมือนกับมีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารติดต่อสื่อสารก็คือพูดคุยก็ติดต่อสื่อสารนี่แหละครับแสดงว่า มีเกณฑ์ได้พูดจากันแล้วล่ะอืมนะพฤษภนะเรื่องคู่ครองมีเกณฑ์เหมือนกับมองมาตั้งนานแล้ว ในเดือนเมษาเนี่ยมีเกณฑ์จะต้องพูดคุยกันบ้างแล้วอ่าไปจีบก็ได้อ่ะอ่าไปคุยก็ได้อ่ะไปจีบก็ได้อ่ะอย่างนั้น นะครับ และอังคารเนี่ยอย่างที่บอกฮะเขาเป็นปัตตานีด้วยเขาก็มาจากนี้ด้วยนะ วินาศนะวินาศนะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับ นะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับเหมือนกับเฮ้ย คุณอาจจะเดินทางไกลในช่วงเมษาแล้วไปเจอใครสักคนหนึ่ง เจอแล้วงานเนี้ยเจอแล้วไม่เจอเปล่าครับ มีปฏิสัมพันธ์กันแน่ๆอ่านะได้พูดได้คุยได้แลกเบอร์ได้แลกไลน์กันแน่ละ นะฉันได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแน่ๆละ อย่างนี้เป็นต้นครับเป็นเกณฑ์ที่ดีเรื่องคู่ครองเหมือนกัน นะ แต่ดาวก็ต้องทายร้ายให้เป็นครับ <laughs> นะเอ๊ะอังคารเมื่อกี้ที่พูดมาอังคารเขาดีไงเออนะได้เจอได้เจอได้ได้เดินทางได้มีโอกาสเจอเจอแล้วได้มีโอกาสคุยอ่าเจอแล้วได้มีโอกาสคุยได้มีโอกาสพัฒนา นั่นคือส่วนที่ดีในส่วนที่ร้ายหากอังคารกาลีขึ้นมา อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีครับ ระวังอะไรเหรอครับ เหมือนกับว่า มีเหตุได้พบได้เจอทายเหมือนเดิมครับแต่หากอังคารเป็นกาลีเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ข้อเสีย ให้ระวัง คนในครอบครัว ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ครับ ไประวังในส่วนนี้ให้ดี เอ๊ะ มันมีปัญหาอะไรล่ะ คุณน่ะจะรู้ ทำไมครอบครัวถึงไม่แฮปปี้กับเรื่องนี้นะ คุณน่ะจะรู้นะ ก็ไปหาทางแก้เอา เพราะว่า ชีวิตของคุณ คุณจะรู้ดีว่าเหตุ มันเกิดจากอะไร เหมือนกับมันคันตรงไหนอะ คุณน่ะรู้ดีที่สุด คุณไปเกาให้มันถูกที่ถูกทาง ยังไงยังไง มันจะหายคันครับ เชื่อผม นะ อังคารอยู่อย่างเงี้ย ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะนะ ครอบครัวไม่เห็นด้วย เออ หรือญาติพี่น้องไม่เห็นด้วย หรือ เพื่อนฝูงไม่เห็นด้วย แม่ ฉันอุตส่าห์เจอทั้งที ทำไมคนรอบข้างไม่เห็นด้วยซะอย่างนั้นน่ะเนี่ยแต่ถ้าอังคารดี ครอบครัวก็เห็นด้วย คนรอบข้างตาถึงนะแก <laughs> อารมณ์นั้นน่ะนะฮะ นี่คือจุดดีและจุดเสียเรื่องของคู่ครองครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีพฤษภในเดือน เมษายนครับ สวัสดีครับ